ตกลงไปตกลงมามาด้วยกันเลยทริปนี้ เรามุ่งหน้าสู่พังงาครับวันนี้
ได้แต่หมูมา สี่สิบไม้ <laughs>
เข้าซอยมาแล้ว ชื่อว่าชายหาดทะเลบ่อดาล
หาดสะอาด แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำนะ ช่วงเย็นๆน่ะ คือเล่นแต่ว่าไม่ได้ลงน้ำทะเลนะทุกคน เล่นตรงริมหาดอะค่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นปูเสฉวนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> มีคน มีคนเบิ้ลหนึ่งอัตรา
เป็นบ้านสวน อ๋อ บ้านสวนของฉัน
ว้า
วันนี้เรามีแขกร่วมทริป นี่
ไปได้เลยครับผม
แน่แม่เสียงมาแล้ว
คือปกติพวกเรารถบ้านอะเป็นคนง่ายๆ
ใช่
คือชวนไปไหนก็ไปง่ายๆ
ใจง่าย พี่เขาอยู่กระบี่ พี่อีทกับพี่หลิน แล้วพอดีว่าใช้รถรุ่นเดียวกันอย่างที่บอกกันแหละ เมื่อวานก็นั่งคุยไปคุยมาบอกพี่ ผมจะไป พังงาไประนองเขาบอกอุ้ยพี่ก็อยากจะไปเหมือนกัน ตกลงไปตกลงมามาด้วยกันเลยทริปนี้ เรามุ่งหน้าสู่พังงาครับวันนี้ พังงามีอะไรดีบ้างคุณหญิง หัวเราะหัวเราะ
<laughs> โยน ที่เต็งโยนไม่ว่าเนอะ
อยากโยนมั่งไง
ไม่ได้
พังงามีอะไรดีครับคุณหญิง
ไม่ ฉันทำการบ้านมา มันไม่ได้มีแค่อ่าวโต๊ะหลีอย่างเดียว
อ่า
มันมีที่อื่นด้วย เดี๋ยวจะพาไป
โอเคแต่ก่อนอื่น
ขอแวะกาแฟแป๊บ
หาของกินครับ
แวะซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่เก้า คาเฟ่กระบี่ น้องตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
อเมริกาโน่ อ๋อ สวัสดีครับเอาอเมริกาโน่ เย็นคั่วเข้มได้ครับ สอง สามร้อยสามสิบนะครับ เรียบร้อย
น้องบอกเห็นหน้าป๊าแล้วร้อนเลย
เหมือนเหมือนลูกหนี้เหมือนเจ้าหนี้
<laughs> อืม กาแฟดีนะคะ ใช้ได้เลย คั่วเข้มถูกใจ จุดหมายต่อไปของเราคือร้านหมูสะเต๊ะ ซึ่งเรา
ที่ดัง
ใช่
ของพังงา
ใช่ เจ้าดังของพังงา ซึ่งเราจะซื้อให้ลูกไง แต่ตอนเนี้ย บ่ายสองจะครึ่ง ร้านปิดบ่ายสาม
ร้านปิดกี่โมง
<laughs> จะทันไหมหนอ
อ้าวทันดิก็ร้านมาปิดบ่ายสามเนี่ยเพิ่งสองโมงครึ่งเอง
อ่า เราคิดในแง่ดี
เออ
ก็อย่างนั้นได้
แล้ววันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
วันเสาร์
เอ้ยวันเสาร์ <laughs> วันเสาร์
ของจะหมดไหม
นั่นสิ ร้านนี้นะคะ สเต๊ะคุณทิพย์ นี่ให้ดูร้าน โอ้ยเปิด เสียใจไส้ย่างหมด เรามาร้านใกล้ปิดแล้ว ได้มาแล้ว ได้แต่หมูมา สี่สิบไม้ <laughs> ทานไส้ เชื่อไหมเขาเข้าไปนะ เวลาร้านใกล้ปิดอ่ะ คนยังเข้าตลอดเลย
ใช่
แล้วในร้านอ่ะ คนยังกินเต็มอยู่เลยนะ
อืม
คือแบบ
คือไม่ไม่
เขาเขาย่างกันระวิงเลยอ่ะ
วันนี้เขาขายเฉพาะหมูสะขายเฉพาะหมูสะเต๊ะเหรอ
มีหมูสะเต๊ะ ไก่สะเต๊ะ ไส้แล้วก็กุ้ง ไส้หมด
ไส้หมด
เสียใจมากเลยอ่ะ เหมือนไส้จะขายดีทุกคนมาสั่งไส้หมดเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็หมดค่ะหมดค่ะ
ฮะ
เสียดายมาก มาถึงที่แล้วเชียว
อืม <laughs>
แต่เรากินที่ร้านไม่ได้ไง เพราะว่าเราต้องทำเวลาเนาะ
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้า
ใช่
เดี๋ยวต้องไปที่แคมป์
สู่ประชุมมงคล สิบสอง
เรียกว่าแคมป์เหรอ
<laughs> ที่พัก เอ๊ะ
ที่จอดที่จอดนอนดีกว่า
ที่ <laughs>
วันนี้เราจะไปจอดนอนกันแบบธรรมชาติ
อืม
ไม่ได้เอกชนนะเป็นหาดหาดอะไรวะ
เขาก็ลืม
<laughs> นั่นน่ะสิเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงได้ว่ากัน
<laughs> เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก
หาดอะไรสักอย่างนึงเข้าซอยมาแล้วชื่อว่าชายหาดทะเลบ่อดาล
อืม
จังหวัดพังงา
อยู่อำเภอตะกั่วทุ่งนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมเธอรู้ล่ะ
ดูมาก่อนแล้ว
อ๋อเวลาที่เราขับรถเองเราไม่รู้สึกว่ารถเราใหญ่แต่พอเราขับตามรถแบบชนิดเดียวกับเราเนี่ยเวลาเจอทางโค้งอยู่ในถนนเล็กๆเนี่ยเฮ้ยทำไมรถมันใหญ่จังอะ
อืม
เออเพราะขับเองมันไม่ค่อยรู้สึกไง
โอ
สว้ยนะ
เป็นป่าชายเลนเลย ถึงแล้ว จุดชมวิวหาดบ่อดาล
อืม
เข้าไปข้างในได้นะ ใช่ไหม
จอดก่อนหรือว่าเข้าไปตรงไปข้างในครับ
เข้าไปเลยก็ได้มั้ย
เข้าไปข้างในเลยก็ได้ครับพี่สวยนะโขดหิน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
หาดบ่อดานแหล่งกำเนิดเต่ามะเฟือง
อ๋อ
วิถีท่องเที่ยวชุมชนคนริมเล รถอย่างเราสิ่งที่ต้องระวัง
ส้มต
คือสายไฟ อ๋อ มีร้านเล็กๆน้อยๆอยู่แถวนี้ ร้านส้มตำ
ำอ๋อ ไก่ย่าง
ลูกชิ้นทอดไก่ย่าง เอานะไม่อด
นะ
<laughs> เดี๋ยวลองเดินหาที่จอดก่อนนะคะ ว้าว สวยงาม โอ้ สวยดีจัง สะอาดอยู่นะเนี่ย
โอ้โห ทำไมแตงโมสีเหลือง
นั่นสินะ <laughs> แต่หวานมาก พูดเลย
เอามาจากไหน
เอาจากพี่จ๋า
<laughs>
<laughs> พี่จ๋าแบ่งไว้ให้ นี่ค่ะทุกคน
โยโยโย
หวานฉ่ำมงมากมาริมทะเลก็ต้องสดชื่นกันหน่อยนะจ๊ะ เชิญเสิร์ฟค่ะ ลมฉ่ำมาก ตอนนี้เขาติดธงแดงนะทุกคน ไม่ให้ลงไปเล่นน้ำในทะเลนะ โอ้ แต่หาดสะอาด แล้วก็มีคนมาเล่นน้ำนะ ช่วงเย็นๆน่ะ คือเล่นแต่ว่าไม่ได้ลงน้ำทะเลนะทุกคน เล่นตรงริมหาดอะค่ะ หาดสวย ยาวสะอาดเลยดูสิ บรรยากาศรถเราวันนี้นะคะ จอดนอนกันที่นี่ ทุกคนวันนี้หญิงว่าคงจะทำอาหารข้างล่างลำบากแหละ เพราะว่าลมค่อนข้างแรง เดี๋ยวจะทำอะไรง่ายๆเอาแล้วกันค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะสั่งจากร้านแถวนี้ มาทานนิดหน่อย ดีนะเนี่ยที่เราแวะซื้อหมูสะเต๊ะมา ลูกรอดแล้ว <laughs> ตกเย็นแถวนี้คึกคักค่ะทุกคน ดูดิเขามาปิกนิกมากินข้าวมานั่งเล่นกันตอนเย็นๆ อากาศดีสวยเลย คนสวยพระอาทิตย์ ดูสิคะทุกคน อะไรอะลูกปูเหรอ อ๋อ อุ๊ย ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวนั้นสู้นะ
ปล่อยสักพักหนึ่งเราก็เดิน
อืม เขาบังนะลืม
อุ้ย พอเราเผลอน้องวิ่งเร็วนะเนี่ย เกิดมาไม่เคยเห็นปูเสฉวนใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ใหญ่มาก
เขาจะเดินลงทะเล
เท่าฝ่ามืออะ มากับลูกน้อย ส่วนคนนี้ไม่สนใจปูเสฉวนนะคะ อยากเล่นกับน้อง ชอบความตะมุตะมิของรถพี่อีฟ
ขึ้นไปชมได้เลยครับ
<laughs> มีไฟปิงปองข้างในรถด้วย ชั้นวางของ อุปกรณ์อะไรต่างๆ อี พี ที่แล้วเราเข้าไปดูในรถมาแล้วนะคะ เนี่ยแค่อยากให้เห็นว่าบรรยากาศเขาอะ ดูสิ น่ารักเนาะ ใครอยากดูภายในรถไปดู อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี ที่กระบี่ ส่องเขาสินะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ เขาก็ไปนั่งชมวิวกินกาแฟกันแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
สวย
สีน้ำทะเลสวยมากเลยนะปานะ
ใช่ครับ สี ฟ้าฟ้าเขียวเขียวๆ น้ำใสมาก อ่าวไทยอาจจะไม่เจอแบบนี้
ดูแล้วแบบ เห็นรู้สึกว่าน้ำแถวนี้มันดีเนาะ ดูดิ สีสวยๆ แต่คลื่นที่นี่แรงมากนะ สรุปว่าที่นี่เราชอบ คือหาดเขาไม่ได้แบบเหงาเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบพลุกพล่านเกินอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศดี
เพราะว่าใช่ที่นี่มีเขาเรียกมีแม่ค้าพ่อค้าเขาอยู่ที่นี่ด้วย
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นน่าจะคนดั้งเดิมชุมชนใช่ๆน่ารักคนที่นี่น่ารักมาก
เป็นชุมชนเล็กๆอ่ะ อืม ใช่
อือฮึ
ก็พื้นที่ก็สะอาดนะคะ เขาก็ช่วยกันดูแล
อืม
แต่ว่าเรามาที่นี่เนี่ยก็คือสบายชิลมาก ไม่เสียตังค์
อือฮึ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
นอนฟรีนอนฟรี
มีห้องน้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีไฟฟ้า
ครับ
ใครอยากมาก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งหาดเนอะ ส่วนใหญ่หลายคนก็จะไปที่หาดท้ายเหมือง
อือฮึ
อ่า ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยส์ ซึ่งเรามาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคประทับใจมากนะจ๊ะ
ใช่ ครับผม
ส่วนเราเดี๋ยวจะไป
ระนอง
ใช่ แต่เราไประนองเนี่ยเราต้องไปพักโรงแรม เพราะว่าตามสัญญากับ Powder ไว้
ใช่ก็บอกมาทริปหนึ่งต้องพาเขาไปนอนโรงแรมด้วย
<laughs> เหมือนอยากพักอะ
เป็น ไม่เหมือนเหมือนเป็นให้ของขวัญเขาอะไรเงี้ยเขาบอกทำไมต้องมานอนในรถอย่างเดียวก็คงจะไประนองต่อ
อา เออ ใช่ เพราะว่านี่คือขากลับกรุงเทพแล้วนะคะ
เนาะ ครับผม
ก็ขับไปพักผ่อนไป เดี๋ยวพาแวะไปดูนิดนึงกันละกันว่าโรงแรมที่เราพักเป็นประมาณไหน
อะฮะ
เผื่อว่าหลายๆคนอาจจะอยากไปนะ
จ้ะ
เพราะว่าเป็นโรงแรมที่โอเคเลยในระนองนะคะ ที่อำเภอกะเปอร์
ครับผม
ไปกันนะจ๊ะ อู้บรรยากาศดี รถเราจอดประมาณนี้นะ และวิวของเราก็คือประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำทะเลสวย หาดสะอาดเห็นเปล่า อยากให้มาอีกหนึ่งที่ที่อยากให้เป็นช้อยของใครที่อยากจะลงใต้นะจ๊ะ ทะเลหาดบ่อดาน เย็นฉ่ำชื่นใจมาก เนอะลมพัดเย็น
ลมแรง ไม่หรอกมันเรามาในช่วงที่มรมรสุมเพิ่งหมดไป
อ่า
เขาเลยบอกเขาบอกปกติลมไม่ได้แรงแบบนี้นะเมื่อวานที่คุยกับชาวบ้านเขา
อืม อื
อืม
มโชคดีไป
ใช่ครับ
<laughs> ถังขยะของที่นี่จะอยู่ด้านนอก ก็จะไกลหน่อยเนาะเวลาเอาออกมาทิ้ง
ใช่ ถูกต้อง
แต่ยังไงก็ต้องหิ้วออกมาทิ้งนะ มาแคมปิ้งกันน่ะ ฝากเรื่องความสะอาดนิดนึง
ครับผม
สุดท้าย <laughs> เราก็เอาเขาไปนอนโรงแรมด้วยเฉย
สุดท้ายเขาก็ไปโรงแรมกับเราอีกแล้วน้องอีก
<laughs> คือพี่เขาตั้งใจจะไปแคมปิ้งที่ระนองอยู่แล้วด้วยแหละ
ใช่
อืม อ่ะ ไหนๆก็อ่ะนอนโรงแรมสักคืนแล้วกัน มาได้ครึ่งทางหิวอีกแล้วทุกคน มันใกล้เที่ยง เดี๋ยวหาร้านง่ายๆกินกันก่อนนะคะ อยู่แถวๆตะกั่วป่าเนาะ
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
อ่ะ
นี่เดทเป็นกำลัง
ซ้าย
ไร้คำตอบ
โทษที กำลังมองอ๋อกำลังหาที่อยู่เจอแล้วเจอแล้ว โก้รงค์ บะหมี่เกี๊ยวอยู่นี่ตะกั่วป่าครับ
นี่นะคะ ร้านเล็กๆ โอ้ย มีคน มีคนเบิ้ลหนึ่งอัตรา
แคมชามน้ำชาม
กินไวมากอะ ร้านชื่อว่าโกรง บะหมี่เกี๊ยวเส้นทำเองนะคะ นี่ อร่อยอยู่นะ เป็นร้านบ้านๆอย่างที่คุณสุพจน์ชอบเลยอะ เห็นเขาดูในรีวิวเขาบอกว่าเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ เป็นร้านเก่าแก่ ถึงแล้วนะคะ กะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ กำลังเข้าไปที่โรงแรมนะ
บ้านไร่ไออรุณ
ถึงแล้วค่ะ แต่ ที่จอดรถคือยังไง
นั่นเนาะ
อ๋อ เขามีลานจอดรถของโรงแรมอยู่ตรงนี้
เอ่อสายไฟเตี้ยที่แป๊บหนึ่งนะ
ที่จอดรถมีนะคะ แต่สายไฟเตี้ยมาก รถเราเข้าไม่ได้เด้ เราเลยลานจอดรถเมื่อกี้มานิดนึงจะมีเป็นทางเข้าที่พักใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ที่จอดคือที่จอดรถของคนที่มามาดื่มกาแฟมาคาเฟ่
มาคาเฟ่ อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าเป็น
นี่ถ้าถ้าจะเป็นคนที่มาพักก็เข้ามาในซอยนี้ จะมีที่จอดของผู้เข้าพัก ไปล็อบบี้ก่อนนะคะ เช็คอิน
มีกล้วยฉาบด้วยนะ
โอ้ ขนม
กะปิ ข้องแกง สลายสลาย
พาอันนี้ขนม
อะไร
เนี่ย อันเนี้ย หลังนี้
บ้านสวน อ๋อ บ้านสวนของฉัน
ว้า ก็เตียงห้าฟุตอยู่นะเธอ <laughs>
ยิ้มเลยครับ
ขอบคุณนะคะ หลังนู้นเป็นของพ่อและแม่ นอนคนละชั้น จริงๆแล้วห้องนี้ เหมือนจะเหมาะกับเด็กน้อยเลยนะ มีเด็กอยู่ข้างบน
ยุง ยุงหรืออะไร อะไร
ผึ้ง
เขาเพิ่งน้อยเพิ่งไม่เคยรัก
ผึ้งน้อย ที่นี่จะเป็นของป๊าป๊า <laughs> มินิบาร์ มินิบาร์
น้ำพริก
รอบนี้คุณสุพจน์กล้าลอง กล้าลองของแปลก อ่า อ่า
อืมคือขาวขม
อุ๊ยสีขาวขม <laughs> สีม่วงไม่ขม
อืม นี่ดอกอะไรอ่ะ
มหาหงส์
ขมนะ
กลับห้องกันแล้วนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็จาก ชายทะเลบ่อดานมาจนถึงจังหวัดระนองนะคะ จริงๆแล้วที่เนี่ยเราตั้งใจถ่ายแค่ให้ดูจุดหมายปลายทางว่าเออเดี๋ยวเราจะมาพักกันแค่ที่ระนองนี้นะ แต่พอมาถึงปุ๊บ มันน่ารักทุกตรงเลยเลยต้องถ่าย
ก็อย่างที่บอกที่นี่มันเป็นที่ที่แบบว่าเขาก็เป็นจุดขายของระนองอะเนาะก็
ใช่
ใครที่อยากมาก็ตามเรามาได้แล้วกันนะบ้านไร่ไออรุณนะครับ
ใช่แล้วนะจ๊ะ
โอเคจ้ะสำหรับ อี พี นี้จบลงเรียบร้อยแล้ว Happy Ending นะฮะสำหรับทริปลงใต้กัน ไว้โอกาสหน้าจะไปที่ไหนก็ลองติดตามกันแล้วกันนะจ๊ะ
เพราะพรุ่งนี้เราจะกลับกรุงเทพแล้วจ้า ขอบคุณเอวาสกินจ้า
ขอบคุณ เอ ซี Power นะครับผม
bye bye เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าเฮ้ยมือใครอ่ะ
อุ้ย
บาย